สวัสดีครับมาพบกับผมนะก็แพนซีนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาเล่นนะครับผม Miss Fortune นะครับผมก็ตอนนี้ห้าดาวแล้วนะครับต้องบอกว่าอันนี้เป็นการที่ Miss Fortune ผมเนี่ยจะยิงแบบโป้งโป้งปังเลยนะครับผมในการเล่นนะก็โอเคสำหรับที่ผมจะใส่ในสำหรับ Miss Fortune ในครั้งนี้จะเป็น สาม Epic นะครับผมก็จะใส่แน่นอนนะครับผม Shock and เออมันอ่านว่าอะไร วีหรือเปล่าคืออันเนี้ยมันทำให้ตัวที่ cost ต่ำกว่าหนึ่งนะครับผมขึ้นศูนย์หรือหนึ่งเนี่ยหรือลบถ้ามันมีนะ เมื่อตีเนี่ยเมื่อยิงเข้า Nexus นะครับทีละหนึ่ง damage ของ bot นะครับผมและอีกอันนึงคือ Packed Powder นะครับเพื่อทำให้ลดค่าร่ายมิสฟอร์จูนนะครับจริงๆใส่อันนี้แต่อันนี้แข็งอันนี้ดูดีกว่านะมันทำให้มิสฟอร์จูนเนี่ยค่าร่ายเหลือหนึ่งนะครับผมแล้วก็ได้บวกพลังหนึ่งหนึ่งทุกครั้งที่เราทำ damage ใส่ Nexus ด้วยส่วนอีกอันสุดท้ายคือ Echoing Spirit นะครับผมผมใส่เพื่อให้เอ่อเวทในเลนเนี่ยของมิสฟอร์จูนเนี่ยค่าร่ายเหลือหนึ่งนะครับผมและก็โอกาสให้แม่ไอ้มิสฟอร์จูนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับโอเคก็ไปกันเลยดีกว่านะตอนนี้บอกว่าพอผมเป็นห้าดาวแล้วเนี่ยพวก skill หรือ spell เวลาที่ผมใช้ในระหว่าง ด่านหรือการบุกเนี่ยมันจะแรงขึ้นนะโอเคก็ไปกันเลยนะสัปดาห์เอ่อ The Frost Witch นะครับผมโอเคก็ต้องบอกว่าสำหรับอันนี้ผมชอบวิ่ง ตอนนี้ก็กลับมาแบบว่าพอเริ่มกลับมาเล่นด่านนี้อีกรอบนึงเหมือนติดใจสายบนนะประมาณนะอันเนี้ยอ่ะ ต้องบอกพลังคร่าวๆก่อนนะว่าตอนนี้ผมมีพลังอะไรบ้างนะครับก็อ่ะยิงหนึ่งครั้งเมื่อตีของค่าไล่หนึ่งอันนี้รู้อยู่แล้วแล้วเสก Powder Monkey นะครับผมอ่ะฮิวสี่แล้วก็ อันนี้นะพอดีเป็นห้าดาวแล้วฉะนั้นผมจีมี mana Gem Start เนี่ย จากสองเป็นสามนะผมได้ mana flow เพิ่มมาอีกอันหนึ่งและอีกอันนึงคือ Gun Blessing นะครับผมคือในระหว่างที่ผมเป็น combat เนี่ย skill หรือ spell ผมเนี่ยจะยิงเพิ่มอีกสี่ damage นะครับผมของทุกอันนะก็คือจะยิงห้า damage นะครับเพื่อ combo คู่กับ Shock and Awe นะครับมันจะแรงมากเลยนะครับก็โอเคไปดูที่ support คนแรกของผมเลยนะครับต้องพยายามถ้าเป็นไม่ได้เลือกที่แบบว่าค่าร่ายน้อยๆนะผมมันทำให้การเล่นเราเนี่ยง่ายขึ้นเยอะนะครับผมซึ่งอันเนี้ย เออ warning shot เหมือนจะไม่บวกนะจากที่ผมเคยลองมาแล้วนะอันนี้ผมไม่แนะนำให้ใส่นะสำหรับ เอ่อมิสฟอร์จูนนะครับผมคือพยายามจะลองแล้วเหมือนตอนนี้ติด bug อยู่ถ้ามันหายแล้วต้องขอไปแต่ผมจะไม่ใช้ในครั้งนี้นะครับผมทั้งมันบอกว่าเมื่อใช้ในตอนโจมตีนะคือแบบประกาศตีไปแล้วก็ ให้อีกฝั่งต้อง bot block มาก่อนนะครับแล้วค่อยใช้ warning shot นะมันถึงจะติดนะแต่บางครั้งก็ไม่ติดผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะอันนี้ผมขอ reroll นะเพราะว่าค่าร่ายมันเยอะมากแต่ละตัวถามจริงเหอะคือเราต้องเล่นตัวที่แบบค่าร่ายน้อยๆถึงจะเก่งใช่ไหมไม่มีมาเลยนะครับ โอ้จะทำไงดีเนี่ยอ่า คืออยากได้ที่แบบค่าร่ายน้อยลงไปอีกอะน้อยลงไปอีกนะครับโอ้โหพอไม่ต้องเอามาแล้วคือเอาไอเรียนี่แหละเพราะว่าเอ่อ Blade Dance เนี่ยมันไล่หนึ่งนะผมจำไม่ผิดนะครับผมไปที่พลังแรกของเรานะครับก็คือน่าจะมีทิฟเฟเลียนไหมอืม น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจำ deck ผมไม่ได้ว่าผมมีอะไรบ้างแต่ว่าจำได้ว่า damage เราเนี่ยน้อยมากนะครับในการเล่นนะครับผมก็อืม เอาจริงคือมันน้อยเกินไปจนผมสงสัยว่าผมจะเอาดีไหมนะ เออ หรือครั้งนี้ผมจะไปเล่นสายล่างดีนะครับผมโอเค เอานี่แหละ รีหนึ่งครั้งนะครับ ได้ sorcery มาถือว่า work นะเพราะว่ามันทำให้ผมเนี่ย มี mana ในการแบบว่า spam damage ของ Make It Rain เพื่อผมขอให้แบบว่าได้ spell ที่มี Make It Rain เนี่ยผมจะดีใจมากเลยนะครับ เงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม เสียใจมาก เฮ้ย อันนี้ดูดี Chicken Butcher นะครับ ได้ลงฟรีนะครับผม แล้วก็ Ribbon Dancer ได้ เมื่อเล่นนะครับผมได้เอ่อบวก หนึ่งหนึ่งตามเวทที่เล่นนะถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะ โอเค อันนี้มาถึงปั๊บเมื่อเริ่ม bot อ่ะผมไปผมจะไปเล่นสายบนนะครับผมเพราะว่ามาสายล่างเอาจริงตอนนี้ผมเริ่มไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะเวลาเจอสายล่างนะแบบเลือดมันหายไปโฮโฮโฮห้า เราแบบลุ้นอะไรที่มันตื่นเต้นข้างบนดีกว่าแบบว่าเผื่อจะได้หรือไม่ได้ก็ได้นะ เออ มิสฟอร์จูนมือแรกผมขี้เกียจเปลี่ยนนะ ผมเก็บตัวค่าไล่ห้าไปหนึ่งตัวนะผมเพราะว่าเปิดมามือแรกอันนี้มันเล่นได้หลายแบบมากนะว่าแบบเราจะตีเลยแล้วก็ spam MissFortune ไปเลยก็ได้นะ อันนี้คือแบบแล้วแต่คนเล่นเลยนะ ว่าจะเล่นยังไงนะครับผม อ่าหรือแบบเราจะตีไปก่อนอ่ะลงไอเรียครับเพราะว่า ผมมีอันนี้นะครับผมมี Scout นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็คือเราได้ท่านี้มา จริงๆผมถามแล้วทำไมพี่ไม่ลง MissFortune ก่อน มันจะได้ บวกพลังนู่นนี่นั่น ก็ต้องบอกว่าพอมันใช้อันเนี้ย มันก็ได้ damage แล้วนะครับผมเห็นปะ ชิป เดี๋ยวนะ Blade เห็นปะยิงทีละห้า damage นะครับผม คือไอ้ Blade Dance เนี่ย มันยิงทีละห้า damage เลยพอ MissFortune เป็นห้าดาวนะครับ damage แบบรุนแรงมากๆนะครับอันนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเอามิสเออไอเรียตีแบบโง่ๆไปหนึ่งทีนะ อันนี้ต้องบอกว่าการตีโง่ของไอเรียเนี่ยไม่ได้ส่งผลอะไรนะ ฉะนั้นอันนี้ bot มันจะเอาบล็อกเราเรื่อยๆ ซึ่งผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ผมจะ ตีไปอย่างนี้เฉยๆนะ เพราะว่าไม่งั้น bot จะเอามาบล็อกเรานะ แล้ว damage เขาจะเพิ่มขึ้นนะ เพราะผมลืมไปว่ายิ่งเยติเนี่ยผ่านไปเรื่อยๆ damage มันสูงขึ้นแบบมหาศาลเลยนะครับ อันนี้ เดี๋ยวตาหน้าเนี่ยผมจะลง Ribbon Dancer ไปก่อนนะครับหนึ่งตัวเพื่อให้เรามีการบล็อกแล้วก็เออ เขาเรียกว่าอะไรอะ มี Blade Dance หนึ่งก็คือเรายิงไปอีกหนึ่งทีนะ เพื่อให้ลง MissFortune ได้ง่ายๆในตาหน้านะ ตอนนี้คือไอรีเราตายแล้วนะครับ จบไปหนึ่งตัวนะครับ งั้นก็ไป Ribbon Dancer นะครับผมเรามีตัวบล็อกเพิ่มหนึ่งตัวนะตอนนี้และ Blade Dance หนึ่งทีครับ ปะโชะอ่า bot เลือกที่จะบล็อกนะครับ แต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้นะครับ อันนี้เราก็ปล่อยไปก่อน เพราะว่าอีกอันหนึ่งที่เป็น combo MissFortune ที่ผมชอบมาก ถ้าเกิดว่า bot ยังไม่ทำอะไรตอนนี้นะ ยังไม่ตีมา โอเค ผมจะทำให้ดูท่าที่ผมชอบมากนะ พอลงมาปั๊บแล้ว bot ประกาศตีเนี่ย
Nothing but powder monkeys.
ตีไหม ไม่ตี ถ้ายังไม่ตีเราจะปล่อยไปก่อนนะครับ คือแบบว่าเราต้องรอให้ bot ตีก่อนถึงจะแบบ มันถึงจะมีประโยชน์จริง ๆ นะอ่ะ อ่ะทีนี้ bot ตีมาแล้วใช่ไหม โคเราก็ประกาศบล็อกแบบโง่ไปเลยนะครับผม
You're all tied up.
อ่าแบบนี้นะ
Let's dance.
เดี๋ยวนะ damage หกช่างมันเราสามารถใช้ Make It Rain ตอนนี้จะเห็นว่า Make It Rain จาก damage สองเนี่ยมันกลายเป็นเจ็ดนะเพราะว่าเราใช้ในตอนที่ combat นะครับผมซึ่งถ้าไปลุ้นในตอนที่แบบว่ายิงแบบ เสี่ยงๆเนี่ยและโดน Nexus เนี่ยโอ้โห
Never stop shooting.
แรงเลยเห็นปะ ลดแบบพวกภาพเลยครับจังหวะนี้นะครับผม แล้ว Miss Fortune damage เพิ่มขึ้นด้วย ตอนนี้ที่ผมพยายามจะไม่เอา Miss Fortune ไปบล็อกก็เพราะว่าผมกลัว Miss Fortune ตายนะครับผมเลยระหว่างทางนั่นเองนะเห็นปะตอนนี้โดนมาแล้วห้า damage แบบงงๆและก็โชคดีจัดนะครับโดนอะไรไม่โดนตัวที่บอกว่า
Lost the beat.
ต้องตายในระหว่างทางนะครับผม อ่ะมาช็อตนี้เราก็ประกาศตีจะจะเห็นได้ว่าเนี่ยอ่ะถ้าผมยังไม่ตีนะครับจะเห็นว่าเออสาม
Say.
damage เหรอทำไมนะอ่ะไม่เป็นไรยัง สาม damage อยู่ใช่ไหมแล้วเนี่ยพอใช้
Time for violence.
Make It Rain ปุ๊บมันจะบวกอีก สี่ damage นะครับเป็นเจ็ดนะจริงๆก็บวกแค่สี่ damage ครับผมนับ damage ผมพูด damage ผิดไปเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะครับก็เนี่ยอันนี้คือชนะแล้วนะเพราะว่า damage ที่เราทำด้วยเอ่อ Crack Shot กับ Make It Rain เนี่ย ยิง Nexus Bot จนตายแล้วนี่จะเป็นท่า combo ปกติของเอ่อ Miss Fortune ในช่วง ที่ดาวเกินห้าดาวขึ้นไปคือแบบแค่ยิงปกติมันก็แรงอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเอ่อในตัวดาวของมันพอ up ยิ่งขึ้นเนี่ยมันจะต้องผ่านดาวที่ เออเขาเรียกไงอะ
That's why I'm the captain.
Make It Rain บวก damage อีกสอง damage นะครับเป็นยิงทีละสามเนี่ยผมว่าอันนี้ work มากๆนะครับคือว่าทำให้การเล่น Miss Fortune เนี่ย มัน smooth มากขึ้นเพราะว่ามันฆ่าได้หลายตัวมากขึ้นแล้วพอได้ ยิงทีละเจ็ดอีกเนี่ยโอ้สนุกเป็นว่าเล่นเลยเนี่ยผมบอกเลยว่ามันมากๆนะครับในการเล่นนะอืม ชุนโปอันนี้ผมตอบยากเลยว่าคนจะเอาดีหรือเปล่าเพราะว่ามันได้ปลุกระดมนะแต่มันเป็นกลุ่มนะผมอันนี้ผมขอแบบติดไปหน่อยเพราะว่าเรามีรีมานาทุก turn อยู่แล้วแล้วฉะนั้นผมไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเรื่องอันนี้นะครับ เอ่อสอง Shadow Totem แล้ว Spirit Stone กับ Miss Fortune ผมเอาเลือกอันนี้แล้วกันนะเพราะว่า Shadow Totem เอามากับ Miss Fortune มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แต่ถ้าได้เอ่อ ดีดตัวเองขึ้นมือเนี่ยหรือว่าก๊อปตัวเองขึ้นมือแบบเป็น spell เนี่ยเพราะว่าอันนี้ work กว่าเพราะว่ามีโอกาสที่ Miss Fortune เราไปบล็อกตายเกิดใหม่เอาลงใหม่ๆแล้วก็ลงตัวเดิมซ้ำแล้วก็ยิง Make It Rain ซ้ำเรื่อยๆนะอันนี้ผมว่าดูดีและก็แรงนะครับ ได้เอ่อ Defiant Dance อืมอันนี้ผมขอเก็บเอ่อชุนโปไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนะโทพลังมันไม่ได้บอกว่ามันจะแนปใช่ไหมเออ เออมันแนปนี่หว่ามันแนปแล้วมันได้ชุนโปไปด้วยแต่ว่าช่างมัน คือยังไม่ค่อยอยากได้ Defiant Dance ตอนนี้เพราะว่าพอลืมเพิ่งนึกได้ถ้าเกิดว่ามันดีดกับเข้า deck ปุ๊บไอเนี่ยมันจะเหลือค่าไล่หนึ่งถูกไหมพอเหลือค่าไล่หนึ่งปุ๊บอะการเล่นเราจะผิดแล้วเพราะว่า มัน damage มันสูงเกินไปนะครับ อ่ะโอเมนฮอคนะครับผมไปเจเก็ตบูเชอร์ครับลงมาหนึ่งตัวครับผม
Nothing like a stick of blood and sweat.
ทีนี้เราก็จะลงเอ่อมิสฟอร์จูนลงไปนะครับตั้งแต่ตอนแรกเลยเพราะว่าเรารู้แล้ว bot น่าจะไม่ตีเข้ามานะครับผม
Nothing but powder monkeys.
ผิดคาด bot ดันตีนะครับเพราะถ้าตีเกิดอะไรขึ้น เราจะปาไม่เลนไปถึงสองทีได้เลยนะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นคือแบบนี้นะครับผมเราจะยิงได้ถึงสิบสี่ damage นะแบบสวนเพราะว่า combat เนี่ยมันไม่ได้รับแค่ของเรานะมันรับของ bot ด้วยโอ้โหนี่ความแข็งแกร่งเลยนะของท่านี้นะแล้วก็อย่าลืมทุกครั้งที่ Make It Rain เราได้อะไรนะครับ item common ง่ายๆเห็นไหมโอ้โหดูมิสฟอร์จูน damage ขนาดนี้แบบเราเริ่มยิ้มแล้วเอาจริงเดี๋ยวตาหน้าเราจะลงเอ่อไอเดียลงไปก่อนนะครับผมแล้วก็ Blade Dance สักหนึ่งทีนะครับเราจะได้แบบเล่นได้ง่ายขึ้นอ่ะไปไอเรียครับ ลงไปก่อนทั้งหนึ่งทีแล้วก็แบบเตรียม
I dance not to forget, but to remember.
เดี๋ยวท่านี้เดี๋ยวเรารอใช้ใน turn หน้าเราจะได้แบบตีได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็ไปกดนี่ไปก่อนครับหนึ่งจังหวะครับผมเพื่อเราจะยิงทั้งหมดห้า damage แบบเบาๆนะครับโอ้โห Make It Rain
Mwah.
บอกเลยวันนี้แรงจัดๆนะครับนี่ผมสามารถให้มิฟูจูน level up ในตานี้ได้เลยหรือเปล่าเนี่ยยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมแล้วก็จะปาเข้าไปอีกหนึ่งทีครับเบาๆครับผมโอ้โห damage นี่เกินแล้วเอาจริงก็นี่ผมไปหนึ่งทีชนะเลยนะครับเพราะว่า damage ที่ก็ทำแบบยิงง่ายๆของ Make It Rain เนี่ยแล้วก็ไอ้ท่า Dead Shot ไอ้อะไร Love Tap ใช่ไหมมันเรียกว่าท่ายิงของมิฟูจูนเนี่ยยิงจนตายเลยครับผมโดยเราแทบยังไม่ได้ตีอะไรเลยนะครับจะเห็นได้ว่ามันเร็วขึ้นเยอะมากนะถ้าไม่ติดที่ว่าผม มาแบบว่า
Our home, our ancestors are safe once more.
บอกจัง บอกจังหวะหรือ step เนี่ย ตอนนี้มิฟูจูนเป็นหนึ่งในอีกตัวหนึ่งที่กลับมาเล่นไวมากๆเหมือนเดิมแล้วนะครับผมเพราะว่าเมื่อก่อนเราตอนตอนเล่นเอโซก็คือเร็วแล้วนะแต่พอขึ้นด่านนี้มาปุ๊บอะมันเกิดเหตุการณ์คือยิงไม่เข้าอุ้ยอัปเกรด Make It Rain เลือกเลยทันทีแบบหลับตาเล่นแล้วอันนี้ไปโอ้โห bot ได้ปลุกลงทุก turn เลยอันนี้น่าสนใจเราแบบต้องมายิงแข่งกันแล้วว่าจะยังไงนะครับก็อันนี้มันทำให้แบบว่า damage มันสูสีแล้วก็ยิงได้โหดขึ้นนะเพราะยิงทีละเจ็ดเนี่ยโอกาสชนะมันสูงแต่ข้อเสียของมิสฟอร์จูนก็มีเหมือนกันนะครับอย่าลืมว่า damage มันมีไม่เพียงพอนะครับผมในการตีปกติมันต้องใช้ damage จากการยิงเข้าไปช่วยนะครับผมถือว่ามันมันไม่ได้แย่แต่มันก็พอทูไถได้นะครับนี่เอาจริงๆมาผมจะลงไอ้นี่ไปก่อนนะครับ เพื่อแบบว่าล่อเป้า bot นะครับเพราะว่า damage ครั้งที่หนึ่งเนี่ยยังไงมิสฟอร์จูนเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะในการเล่นเราจะแบบคอยไปตีในครั้งถัดไปแทนนะครับอ่ะยิงแบบเบาๆเพราะว่าคิดว่ายังไง bot ก็ไม่บล็อกนะครับผม เฮ้ย บล็อกพลาดแล้วเอานี้ เอาจริงอันนี้ผมพลาดแล้ว ถ้าบอทตีเข้ามาผมมีโอกาสที่จะบล็อกอย่างนี้อ่ะ ก็คือจะเข้าแค่สอง damage นะครับ แต่ว่าผมจะเสียการยิงห้า damage ไปแบบว่า อย่างรุนแรงเลยนะอันนี้ถือว่าแบบไม่ค่อยไม่ค่อยน่าโอเคเท่าไหร่อ่ะลงมิสฟอร์จูนลงไปนะครับ
Fortune favors the bold.
แล้วก็อืมยังไงดีอะไหนๆก็ไหนๆแล้วใช่ไหมปะลงไฮเออร์กันลงไปแบบขอสักหนึ่งทีเดี๋ยวนะมันมีแช่
You've got dangerous eyes.
แข็งไหมตาหน้าเราจะโดน
I like that.
แช่แข็งหนึ่งทีใช่
Not just the eyes, you know.
ปะ แล้วก็แบบยิงโง่ๆไปก่อนสักปั้งหนึ่งนะครับ
Make it interesting for me.
แล้วเดี๋ยว ตาหน้าผมจะลงไอเรเลียจริงควรจะลงไอเรเลียไปด้วยนะ แต่ว่า ดันไม่ได้ลงซะอย่างนั้นนะเฮ้ย เฮ้ย ได้สเกลอะ แต่โดนแช่แข็งนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าตานี้ผมจะต้องทำยังไง ตานี้มันน่าจะแบบ โอ้ขอชินโคก่อน โอเค ไม่เป็นไรครับถือว่าแบบว่า ผมไม่ติดนะครับ อะไรอย่างนี้ก็ไปยิงสักหนึ่งทีเบาๆนะครับผม เพราะว่าการยิงของชุนโปครั้งนี้มันเป็นปลุกระดมด้วย แล้วก็เป็นแบบกลูมด้วย damage เขาจะหายไปสองนะครับ ในครั้งนี้อ่ะผมโดนหนึ่ง damage เบาๆครับเล็กน้อยครับไป ขอแบบระเบิดสักหนึ่งทีแรงๆ ทีละเจ็ด damage
Never stop shooting!
อื้อหือ อากบอกเลย แล้วก็อย่าลืมว่าการที่เราใส่เอ่อมันชื่อท่าอะไรนะ Ensuring Spirit เนี่ยมันทำให้โอกาสที่ เราจะตีและจั่วมิสฟอร์จูนจะสูงขึ้นนะแบบนี้นะครับ
Fresh out of mercy.
อันนี้คือพลาดเราดันจั่วไม่ได้มิสฟอร์จูนนะไม่เป็นไรครับ เราก็จะตีต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะ เนี่ยโป้งทีละหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะตีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมครั้งนี้ก็คือแบบไอ้ตัวนี้ลงมาใช่ไหมมิสฟอร์จูนเรามีอะไร อันนี้เราเพิ่งได้แบบว่าท่าเกี่ยวมานะครับผม ได้ มิเชลซาบรามาแล้วก็ลากมาตีเลย เพราะว่ายังไงที่เหลือเนี่ย สบายๆอยู่แล้วครับผม
Love you.
ตาหน้าตีแบบโง่แล้วก็จบแล้วนะครับในการเล่นนะครับผมโอ้โหสบายๆ ปล่อยเลยจริงๆเพราะว่ายังไงเริ่มเกมมาปุ๊บเราตีก่อนเลยนะครับ เพื่อให้ damage เราเข้าเลย เราจะได้ไม่ต้องแบบ ซีเรียสอะไรนะครับ แล้วก็แบบตีไปเลย ยังไงก็ คือถึงอยู่แล้วนะครับ
Don't blink.
เห็นปะ ไม่ได้ตีด้วยเข้าจาก damage ของมิสฟอร์จูนเองนะครับ แต่ตีด้วยเข้าจากไอ้สองเนี่ย Crack Shot กับ Love Tap นะครับผมในการยิงนะครับ โอ้รุนแรงจริง คือมันเป็นหนึ่งตัวที่หลังที่ up up มาพอเป็นห้าดาว ปุ๊บอะ
That's why I'm the captain.
เฮ้ยมันเล่นมันจริงคือแบบ สะใจอะคือแบบโอ้โห ผมว่าลุยได้ ลุยได้หลายด่าน แล้วก็เอามาเล่นแก้เครียดแบบตบลิซันด้าเล่นได้นะครับผม แต่สุดท้ายก็จะไปแบบช็อกอยู่ดีตอนช่วงท้ายๆอยู่โอ้โหมันมันอะไรโผล่มานักหนาก็ไม่รู้นะ ประมาณนั้นนะครับอ่ะผมขอเลือกอันนี้แล้วกันนะแบบว่าจริงๆอยากได้อันอื่นนะแต่มันไม่มีอะไรให้เล่นนะอันนี้เอาจริง เออ คือ สุ่มแบบว่าสุ่มเกลือมากอะ <laughs> ไม่รู้พูดยังไงเนี่ยแต่บอกได้แค่ว่าสุ่มเกลือมากนะครับโคลิฟนะครับผมทำให้ผมเอ่อลงไปเลยตอนแรกๆ โดยที่ไม่ต้องรอลุ้นของ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องเจ็บก่อนแล้วก็มาลุ้นไอ้นั่นเอานะครับ เนี่ยไอ้ รอลุ้นจากการ Plunder อันนี้นี่ยากแล้ว เพราะว่าเออ Empire Above All นี่ก็ถ้าเราเคลียร์ไม่ทันเนี่ยปัญหาจะเกิดขึ้นกับเรานะครับ เพราะว่าบอทเนี่ย damage จะสูงมากนะครับผม ซึ่งถามว่าผมกลัวไหมผมก็ไม่กลัวแล้วเพราะว่าเราเป็นครั้งนี้เรามาแบบคอนเทนต์อยู่แล้วแล้ว ไม่กะเอาอะไรมากอยู่แล้ว โอ้โห เปิดมาอย่างนี้ต้อง Enfeebling Strike นะครับบอกเฮ้ยพี่หยิบทำไมอ่ะ ผมบอกเลยอันเนี้ย ถ้าผมหยิบไออันเมื่อกี้มาใช่ไหมกลับมาดูก่อนนะ Empire Above All ที่ว่าบอท damage มันสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ตอนนี้เรายิงแรงมากนะครับผม เราเอาไปเพื่อลด damage ไม่งั้นเนี่ย ผมสู้ไม่ไหว อันนี้สารภาพเลย ผมสู้ไม่ไหว คือแบบ damage มันเยอะเกินไปนะครับ ฉะนั้นผมก็เลยต้องแบบว่าพยายามจะลด damage ของ เอ่อ มันชื่ออะไรนะไอไอยักษ์ยักษ์คาลายแปดของ เออช่างมันเถอะไอตัวนั้นให้เยอะที่สุดเนี่ยเพราะไม่งั้นผมสู้ไม่ได้จริงๆ damage มาแรงจัดๆในการเล่นหนึ่งทีนะครับผมก็แจ็คเก็ตบูชเชอร์ถามว่าต้องใช้ Plunder ไหมตอนนี้ปล่อยครับ ช่างมันผมไม่ได้ใช้แล้ว ตอนนี้คือเอาไว้แค่ลงต้นเกมก่อนเพื่อให้แบบว่าเรารี mana คือว่าผมซื้อมาตอนแรกใช่ไหม item ชิ้นนี้นะครับ โชว์ลงมาแล้วหนึ่งตัว ไอตัวนี้บอกว่า อ่า ไม่ take damage ไม่เป็นไรครับผมไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นนะตอนนี้ ได้เวลาเราจะตีไปแล้วนะครับ
Hey there, little one.
ก็ประกาศตีไปครับ แล้วก็ซัดไปรัวๆนะครับผม อือหือนิดเดียวครับ อย่าไปกลัว คือยังไงมันก็ไม่ตายอยู่แล้ว แต่ว่าเราเน้นคอนเทนต์อย่างที่ผมบอกเห็นปะคือถ้ามิสฟอร์จูนตายเราก็ลงมิสฟอร์จูนตัวใหม่นะครับ แค่นั้นเองอย่าไปซีเรียสอะไร
Mwah.
อือหืออ๋อ มันไม่ได้เจ็บ มันไม่เจ็บจากฝั่งตัวเองนะ แต่มันเจ็บจากฝั่งเรานะ ผมก็ลืมอันนี้ไปนะ แต่เราก็มี Make It Rain นะครับ ยิงอีกหลายๆรอบ อืมไอ้ยา ติด scout โอ้โห ไม่รู้อ่ะ ไม่เป็นไร ยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้วนะ อย่าไปซีเรียส อือหือ อืม เรียบร้อย double attack double attack เฉย <laughs> ช็อตนี้คืองงจัด
Fortune smiles.
คือแบบเปิด จบแล้วเหรอ ตีแบบฮะ คือแค่ลงลงแล้วก็ยิงยิงประมาณนั้นนี่คือรูปแบบการเล่นของมิสฟอร์จูนในหลังจากที่เป็นห้าดาวที่ผมบอกคือมันจะเล่นแค่นี้จริงๆนะ เอออ่ะเอาชุดโปรเพิ่มนะครับเผื่อจะได้อะไรที่ดีขึ้นเดี๋ยวนะ เออเราต้องไปเจอไอ้นี่จริงๆใช่ไหมเนี่ย ไม่ค่อยอยากไปเจอเลยไปดูเมลไมเอาอะไรออกดีนะครับ อันนี้อยากออกมาเลยไฮเออร์กันเนี่ย ช่างมันเถอะ ยังไม่อยากเสียเลือดอะไรสักอย่างในตอนนี้นะครับ มาเจออันนี้ก่อน โอ้โห แช่แข็งเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบเลยเอาจริงนะ คือแบบพอโดนแช่แล้วมันรู้สึกแบบโอ้โหท้อแท้ใจยังไงก็ไม่รู้อะเพราะว่า damage เราหายนะครับผม แล้วก็ท่าหลายๆท่าในการยิงเราหายไปนะครับ ก็โอเคช่างมัน ยังไงผมว่าเราน่าจะพอสู้ได้แล้ว ขอเก็บ Hired Gun Parry แล้วก็ Island Navigator ไป เพราะเราได้ตีก่อนนะครับผม เผื่อแบบว่าเราจะมีอะไรที่ดีขึ้นในการเล่นนะครับ ก็มี Make It Rain มา โอเค ถือว่าพอช่วยได้นะครับ ได้มิสฟอร์จูนมือแรกมาไหนดูซิ บอทต้องตีใช่ไหมครับแล้วก็เมื่อเราสตาร์ทของบอทนะฉะนั้นอย่าไปกลัวครับผมไปเทคบูเชอร์ครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม Miss Fortune ครับลงไปอีก บอทยังนิ่งอยู่นะเอ้ยยังนิ่งอยู่อย่างนี้คือแบบเริ่มใจไม่ดีแล้วเอาจริงเราก็ซัดไปเลยนะครับผมท่าเดิมๆนะครับขอตีแบบเบาๆ เฮ้ยเห็นปะบอกแล้วอีกก็จุดเดี๋ยวได้ Miss Fortune นะครับผมเผื่อถ้าบอทขัดมาในจังหวะเนี้ย เราจะเอา Make It Rain ป่าไปอีกรอบนึงยิงอีกเจ็ด damage เบาๆนะครับผม อันนี้คือตาหน้าเราจะยิงสวนทันทีแบบแรงๆนะครับเฮ้ย ถามจริง ได้อะไร elusive damage ห้าเอ้ยเรียบร้อยโอ้โหอีกแล้ว เฮ้ย นี่มันติดอะไรแหละนี่ติด double attack สองที่ติดเลยนะขอติดในด่านลิซันด้าอย่างนี้อีกรอบนะครับผมถ้าผมไม่ติดไป stack mana เบิลนะเอ้ย mana บวกสามแล้วบอกจริงว่าเล่น chill มากนะครับ คือแบบ ช็อกอะเอายิงแรงจัดๆอะโอ้โหลดค่าไล่ตามจั่วใน turn นี้มันต้องงี้ป่ะ ไม่เลยมันต้องแบบนี้นะครับผม จริงมันต้องลดค่าไล่ตัวเองด้วยนะครับเออเดี๋ยวนะอันนี้ถ้าผมไปเจอทรุนเดลนะมันก็จะแบบแรงอยู่ใช่ไหมแต่ว่าผมเบื่อแล้วที่ไปเจอกับออนอ่ะเออแล้วก็อันนี้ก็มี shop เหมือนกันมาไปข้างล่างก่อนดีกว่าครับผมอยากมาสู้ทรุนเดลนะครับผมเพราะ ดู shop เล็กน้อยผมจะได้อะไร ขอ reroll นะครับผมในครั้งนี้อ่ะ Make It Rain ได้จั่ว unit นะครับผมโชคดีได้จั่ว Miss Fortune หลังใช้ Make It Rain นะครับเป็นการเติมมือที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าเอ่อ damage ของเราตอนนี้มาจาก Make It Rain ของ Miss Fortune อย่างเดียวนะครับผม สุดยอดเมื่อกี้ผมเห็นอะไรนะ Make It Rain double นะครับผมเก็บ elusive ไปก่อนที่หนึ่งนะครับผมซื้อนี่อีกทีนึงโอ้โหแรงจัดๆเดี๋ยวนะเออ Defiant Dance ตอนนี้เหมือนเราไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ใช่ไหมขอแบบ ไม่อยากใช้ roll สุดท้ายอ่ะแต่ขอซื้อเติมไปก่อนนะเดี๋ยวนะแอบดูสุดท้าย item chest งั้นช่างมันนะครับเราไป อัปเกรดให้เต็มที่แล้วได้เวลาไปเจอกับทุนเดอร์ครับผม นี่คือแบบเพราะว่าเหลือเงินไว้แบบมากมายมหาศาลแล้วก็พลังก็คือแบบไม่ได้เพิ่มอะไรนะครับแล้วก็ไม่ยอมไปเก็บพลังเพิ่มด้วย <laughs> แต่จริงแค่นี้ก็เพียงผมคิดว่าน่าจะแบบเพียงพอแล้วเพราะ damage หลายๆอย่างคือเราเกิน กว่าที่คาดไว้เยอะมากๆแล้วนะขอเก็บเอเรียไปนะครับในครั้งนี้ เพราะว่าถ้าบอทประกาศตีเข้ามาสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือเราสามารถ ปาไอเนี่ยสวนได้ทันทีนะไอ Make It Rain เนี่ยแต่ว่าต้องดูก่อนว่าบอทเขาจะลง Miss Fortune ตามที่ผมคิดหรือเปล่าเอ้ย บอทจะให้ผมลง Miss Fortune ตามที่ผมคิดหรือเปล่านะครับผม ดูก่อนว่าบอทจะทำอะไรน่า มีฮิวไม่ได้แย่นะครับอันนี้ไป Miss Fortune ครับคิดว่าบอทน่าจะไม่ลงอะไรต่อแล้วผมคาดว่าอะไรอย่างนั้นนะครับ ไม่น่าจะตี ตามสไตล์นะครับอ่านปะไม่ตีจริงด้วย ท่านแน่ถือว่าฉลาดจริง เราก็จะยิงไปหนึ่งทีเบาๆนะครับผมอืม แบบว่าเซอร์ไพรส์เล็กน้อย เผื่อแบบ bot ไม่ตาย อ่ายิง
Line 'em up, watch 'em fall.
โป้งไปหนึ่งทีครับเบาๆได้นี่มานะเราก็เลยแบบ สวัสดีครับพี่น้องเราขอ Blade Dance สัก หนึ่งทีเบาๆอีกทีหนึ่งโชะเฮ้ย
All in the shoulders.
จั่วได้มิสฟอร์จูนเนี่ยครับผม bot จะบล็อกหรือไม่ถ้า bot ไม่บล็อกเราจะไอ้นั่นต่อแต่ปกติ bot จะไม่บล็อกในจังหวะนี้นะเพราะว่าถ้า bot บล็อกนี่ถือพลาดนะครับเพราะว่ามันจะเขาเรียกว่ามันเกิน damage ที่ bot ได้รับมาแล้วนะครับผมมันก็จะแบบ สาดอันนี้เข้าไปเต็มๆในครั้งนี้ เพื่อให้เราแบบตีในครั้งหน้าแบบกระจุยกระจายดูซิว่าเราได้อะไรนะครับโอ้โห ขออีกได้อะไร บอกเลยว่าเดือด จริง ผ่านนะครับผมตอนนี้คือมิสฟอร์จูนเรานี่ขี้โกงมากๆนะครับในครั้งนี้เดี๋ยวเราแบบ ที่เราบอกท่าเดิมๆประกาศตีไปแล้วก็ซัดทุกอย่างให้มันจบๆไปครับประกาศตีไปครับแล้วก็ ปาให้หมดนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ไม่เลนเราใช้เราได้เบิ้ลใช่ไหมฉะนั้นทุกอย่างของเราเนี่ยจะโกงเวอร์ๆนะครับ โอ้โห Ribbon Dancer ดู damage จริง นี่พี่ไม่เหลืออะไรให้มันเล่นแล้วเนี่ย <laughs> bot ต้องเริ่มมีการแช่แข็งเกิดขึ้นนะไม่งั้นแบบว่ามันสู้เราไม่ได้นะครับดูแบบยิงแบบปกติดิ โอ้โหไม่เลนที่หนึ่ง ไม่เลนที่สอง ติดสเกลเฉยเลย นี่คือยังยิงไม่หมดนะเดี๋ยวจะยิงหมดแล้วนะครับผมได้ spell shield มาอ่ะยิงอีกเดี๋ยวยิงอีกสองทีนี่คือตายแล้วนะสำหรับ bot เนี่ย จะตายแล้วนะครับคือแบบยังทุนเดลคือแบบอะไรนี่คือเปิดมาอะไรคือยังไม่ได้เล่นเลยเลย ตายแล้ว <laughs> ทุนเดล ให้
Never stop shooting.
จะตีก่อนก็ได้นะไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ <laughs> คือแบบอืม คือเสกมาขนาดนี้ทุนเดลคงบอกว่าไปเล่นคนเดียวก็ได้เอา จริง
That's how we do things in Bilgewater.
คือแบบโอ้โห เราแบบเสกเสกแล้วก็ตีดีตีประมาณนั้นนะครับถือว่าเป็น ตอนนี้คือผมว่าสายเนี้ยสะใจมากนะครับสำหรับของมิสฟอร์จูนนะครับติดที่ relic กันเมื่อกี้มันต้องไป หาเอาด้วยวิธีแบบ ใช้เงินซื้ออย่างเดียวนะครับ Defiant Dance เหรอเออยกขึ้นมือสำหรับผมกำลังคิดอยู่ว่า ถ้าไปเจอกับอืม มิลิซันดาเนี่ยเราจะยกอะไรได้บ้างนะเพราะว่าส่วนใหญ่ของลิซันดามันยกไปแล้วมันเท่าเดิมใช่ไหมตู้เราเอาชุนโปลงไปมันน่าจะ work กว่าไหม อืม หรือไม่ก็ได้แบบยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงประมาณนั้นไปเรื่อยๆจนมันตายเองนะแต่เราน่าจะแพ้ไปก่อนนะครับผมคิดผมคิดว่าอย่างนั้นนะเออแต่เอาเอาไปก่อนดีกว่า จริงคือแบบตอนนี้คือยากมากว่าจะเดาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับเฮ้ยใครชอบคอไซครับลงมาตีเลย ถือเป็นอันสุดท้ายที่ work มากแล้วก็ มาแกะโอ้ สุดยอด ผมเกลียดพลังนี้มากนะครับผมแต่ช่างมัน
At last, my time is at hand.
เถอะคือยังไงแล้วก็ เราก็ขัดมันไม่ได้อยู่ดีครับสำหรับลิซานดรานะครับผม คือเหมือนเจอแช่แข็งตลอดเวลาดีนะไม่ได้แบบสองชีวิตด้วย <laughs> อันนั้นคือแบบบอกเลยว่า คลิปนี้คือน่าจะเกือบล่มเลย บอทได้ตีก่อนนะครับผมเราต้องทำยังไงดี อ่าไปเล่นช่างมันนะครับผมผมจะไปซีเรียสมันทำไมแล้วครับ อ่ะลิซานดราลงมาแล้วนะครับผม อะโชะเราก็เปิดมาด้วยแบบขี้โกงเหมือนกันนะครับเราสตาร์ทด้วยสาม mana นะครับผมบอทก็คือแบบยังไม่มีอะไรมามากเราเดี๋ยวเราจะลง Jagged Butcher ลงไปก่อนเหมือนเดิมนะครับ
I will bury the world in ice.
เพื่อเป็นการแบบรี mana แล้วก็เอาหลายๆอย่างคืนมาแล้วก็นี่ครับยิงไป อันนี้เพื่อให้เป็นการเอ่อผมต้องเรียกว่าอะไรลดค่าไล่ของมิสฟอร์จูนให้เหลือศูนย์ทั้งหมดนะครับและไอตัวที่ กำลังจะจั่วขึ้นมาเนี่ยของมิสฟอร์จูนเนี่ย ให้มันได้กลับมานะเห็นปะตอนนี้คือทุกอย่างเราจะโดนบวกค่าไล่ทั้งหมดนะครับเห็นไหม
Frost gathers.
ซึ่งพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บผมถึงจะเริ่มใช้ไอ้ท่านี้นะ Make it rain นะครับผมเพราะว่าเราเตรียมจะตีกลับไปแล้วพอยิงไปด้วย Make it rain จังหวะนี้ไปปุ๊บเนี่ย เราจะได้ Make it rain แบบต่อเนื่องที่ damage แบบว่ากระจุยกระจายนะเพราะว่าค่าไล่มันจะลงแบบติด stack นะครับผมได้ยิงทีละเจ็ด damage ด้วย ฮะ ดูดีขอจู่มิสฟอร์จูน ผมใช้ Make it rain ผิดอันใช่ไหม เออผมก็ใช้ Make it rain ที่จั่วมิสฟอร์จูนนี่หว่า ไม่เป็นไรถือว่า ไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับในกรณีเดียวกันนะครับเราจะตีไปแล้วนะครับในจังหวะนี้แล้วก็ ปาไปให้หมดนะครับ Make it rain ทั้งหมดทุกอันที่เรามีอยู่ในตอนนี้ครับเราจะซัดไปเลยในจังหวะนี้แล้วตบไปเลยหนึ่งทีโอ้โห copy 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 แล้วยิง ได้มิสฟอร์จูนที่หนึ่ง ฮะ บอกเลย มันต้องมีแบบ ปวดร้าวกันบ้างอ่ะ คือ damage เยอะเกินจนไม่สามารถขึ้นมาได้อะ <laughs> เยอะจัดนะครับผม อือหืออ่ะ จั่วอีกยิงอีกจั่วอีกยิงอีก อือแจกเข้าไปนะครับตอนนี้ได้ double attack มาแล้วนะครับตอนนี้ ดูดูว่าผมจะได้แบบ damage เยอะขนาดไหนแต่ว่ามิสฟอร์จูนผมน่าจะตีทีละแปด damage เอ้ย สี่ damage สองทีแล้วตอนนี้ หก damage สองทีก็สิบสอง damage แล้วสวยงามสวยงามนี่สวยงาม โอ้ย จะมากกว่านี้ไหมนี่คือเรามานั่งดูว่าไอ้เมื่อไหร่มันจะ resolve เสร็จนะครับผม <laughs> ไม่ใช่อะไรนะคือแบบดูดิ บอทคงแค้นผมอะซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยว่าผมสามารถปา Make it rain จนชนะได้เลยนะครับเพราะว่า บอทไม่มีอะไรที่จะสวนผมได้ต่อไปแล้วนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมมีแต่ค่าไล่ศูนย์หมดมือแล้วบอทเลยแค่สอง mana นะครับผมและบอทได้ใช้การโจมตีไปเรียบร้อยแล้ว เห็นปะ สบายๆครับผม ตุบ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  โอ้ยเหลือสิบทำยังไงดีล่ะ ผมปา Make It Rain อีกสองอันผมจบเกมเลยนะอันนี้ นี่คือชนะแล้วนะครับผมในการเล่นครั้งนี้เราก็จะปา Make It Rain ตามที่บอกนะครับผม ไปเรียบร้อยครับผมเพื่อเอาความชัวร์เราจะปาไปหมดสามอันนะครับแล้วก็ยิงจนจบนี่คือ turn แรก
Make it interesting for me.
จบเลยนะครับผม combo ของ Miss Fortune ห้าดาวนี่คือแบบ มันแรงถึงขนาดที่ bot ไม่ต้องเล่นน่ะอย่างที่เห็นนะคือแบบ มันป่าเถื่อนมากเลยนะครับโอ้โห นี่คืออีกสองอันนี้ไม่ได้ทำงานเลยนะ ยิงแบบเฉยๆเนี่ยยิงทีละสาม damage เนี่ยอืม อ่ะยิงต่อยิงต่อ อ่ะจบแล้วนะครับผมเอาจบสักทีนะครับยิงยิงไปเรื่อยๆนะครับ turn แรกเนี่ยเนี่ย เราก็ปา Make It Rain จนจบนะ โอ้โห จบสักทีนะครับมิลิซันดาคงถาม มาทำไม มาให้ตาย
Never stop shooting!
ตอนสามดาวลิซันดากระทืบผมมาเยอะนะครับผมก็เลยเอามาแก้แค้นตอนห้าดาวถือว่า คนละเรื่องให้ดาวมันเท่ากันหน่อยแล้วแบบพอสูสีกันบ้างนะครับไม่ใช่แบบ
That's why I'm the captain.
โอ้ bot ห้าดาวเลยแล้วเราสามดาวไม่ใช่เราต้องแบบดาวเท่าๆกันนะครับเออก็จบแล้วนะครับสำหรับผมเป็นไงให้ดูว่าตอนนี้มิสฟอร์จูนมันแข็งแกร่งจริงสำหรับห้าดาวเราแล้วยิ่งติด relic ชิ้นนี้ถือว่าแรงมากๆเลย relic ยิงอย่างเดียวนะครับก็เป็น เขาเรียกเป็น combo ทุกอย่างของ เอ่อ มิสฟอร์จูนที่ใช้ในการยิงแบบต่อเนื่องนะครับโหสิบห้านาที จริงๆนี่ถ้าผมไม่แบบไม่เมาส์หรือไม่นี่น่าจะไวกว่าสิบห้านาทีนะครับเพราะว่ามันมีคนทำได้สิบสองนาทีกว่าๆมาแล้วด้วยมิสฟอร์จูนนะแต่ผมยังทำไม่ได้นะครับก็ไม่เป็นไร โอเคก็ตอนนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเนี่ย Shock and Awe เนี่ยอันนี้เป็น relic ที่สำคัญมากๆและใช้ได้หลายตัวนะมิสฟอร์จูนนะครับไม่ว่าจะเป็น ANNIE หรือว่าจะเป็นอย่างอ่า ELISE นะครับผมหรือว่าบางคนตอนนี้เอาไปที่ผมเห็นนะเอาไปใส่กับของเกวนอันนี้ก็คือแบบเฮ้ย peak อย่างที่ผมไม่เคยเห็นเลยมันก็แรงพอสมพอสมควรแต่ว่าไม่เยอะขนาดมันเป็นสาย burn แทนนะครับซึ่งไม่ได้ใช้เกวนเล่นนะครับเผื่อว่าคนที่ขี้เกียจเล่นเกวนนะครับใช้เป็นตัวอื่นในการเล่นแทนนะครับก็โอเค จะเห็นได้ว่ามัน work สำหรับมิสฟอร์จูนสายนี้นะไปลองเล่นกันได้นะครับสำหรับมิสฟอร์จูนระดับห้าดาวนะครับผม ที่เห็นด้วยยิงไม่ยั้งจริงๆนะครับในการเล่นโอเคจบแล้วนะครับ สำหรับการเล่นครั้งนี้ก็เหมือนเดิมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้ววันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะผมไผ่แอนซีนวันนี้สวัสดีครับ